วัดที่ทำไมถึงไม่ได้ที่ตามโฉนด เวลาที่ช่างรังวัดลงมาวัดแล้วเนี่ยคุณก็แปลกใจว่าทำไมช่างรังวัดเนี่ยเขาถึงวัดที่ดินของคุณออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตามจำนวนในโฉนดที่คุณมี 2 ข้อนี้คุณเอาไปเช็คกับที่ดินตัวเองนะ 1ที่ดินของคุณเคยมีการรังวัดบ้างหรือเปล่า ถ้าที่ดินแปลงไหนที่ไม่เคยมีการรังวัดมาเลยแบบนานมากตั้งแต่ปู่ทวดย่าทวด 60-50 ปีแบบนี้เนี่ยคุณเจอปัญหานี้แน่นอน สาเหตุที่ทำให้ที่ดินของคุณมันไม่เท่ากับในโฉนดนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าระบบการรังวัดที่มันเปลี่ยนไป ถ้าโฉนดที่ดินแปลงไหนเก่ามากๆเนี่ยอาจจะเป็นตั้งแต่สมัยเริ่มต้นของการรังวัดเลย คือการเขียนแผนที่แบบตั้งโต๊ะกัน หรืออาจจะเป็นแบบการใช้โซ่ลาก แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยระบบการรังวัดเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว มันจะใช้ระบบพิกัดช่างเข้ามาในการรังวัดที่ดิน เพราะฉะนั้นแน่นอนใครที่เป็นที่ดินในกรณีที่ไม่เคยมีการรังวัดมาเลยเนี่ยคุณจะเจอปัญหานี้ก็คือว่าที่ดินของคุณเนี่ยมันจะไม่เท่ากับโฉนดแน่นอน แต่วิธีการเนี่ยช่างรังวัดเขาจะให้คุณในการนำชี้ที่ดิน เพราะฉะนั้นคุณก็นำชี้ไปตามขอบเขตที่คุณครอบครองอยู่ แล้วค่อยคำนวณออกมาว่าที่ดินของคุณจริงๆณปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับ แล้วยึดตามปัจจุบันเท่าที่มันมีอยู่ สาเหตุที่ 2 อาจจะมาจากการที่มีการรังวัดของข้างเคียงที่ดินคุณใหม่ แล้วคุณไม่ได้มีการไปอัปเดตโฉนดที่ดิน กรณีนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ บางทีเนี่ยมีเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยเขายื่นเรื่องขอรังวัดไปแล้วเนี่ยจดหมายส่งมาไม่ถึงคุณ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยึดโฉนดที่ดินของคุณแบบเดิม ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยแนวเขตที่ดินมันได้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องไปลองเช็คดูนะว่าเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยมีการรังวัดบ้างหรือเปล่า แล้วมีการเปลี่ยนแปลงแนวเขตที่ดินหรือเปล่า แต่ทั้งหมดที่ครูพูดมาทุกอย่างมันจะยุติได้เมื่อคุณมีการรังวัดแบบอัปเดตล่าสุดในปัจจุบันแล้ว หลังจากที่คุณมีการรังวัดแบบในปัจจุบันแล้วนะ ที่ดินของคุณเนี่ยมันจะมีความแม่นยำแล้วก็คลาดเคลื่อนน้อยมาก เพราะฉะนั้นสำหรับที่ดินแปลงไหนนะที่คุณมีการรังวัดตลอดในช่วง 10 ปีเนี้ยหรือว่ามีการรังวัดแบบอัปเดตเป็นปัจจุบันแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับที่ดินคุณคือมันจะต้องไม่มีการเพิ่มลดของจำนวนที่ดินแล้วนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูให้คุณไว้สำหรับในการเช็คด้วย ว่าถ้าที่ดินของคุณมันเป็นปัจจุบันแล้วเนี่ยเวลาที่ช่างรังวัดลงมารังวัดในที่ดินของคุณเนี่ยเขาจะต้องวัดได้ตามขอบเขต แนวเขตและจำนวนเนื้อที่ตามในโฉนดที่ดินของคุณนะ ถ้าที่ดินคุณมีการรังวัดตลอด และคุณก็รับทราบเรื่องของการเปลี่ยนแนวเขตที่ดินตลอดของเพื่อนบ้านที่มีการรังวัดเนี่ยที่ดินของคุณมันจะไม่มีความคลาดเคลื่อน แล้วมันก็จะไม่ผิดพลาดในการรังวัด แต่ถ้าสมมติว่ารังวัดออกมาแล้ว คุณมั่นใจว่าที่ดินคุณมันเป็นปัจจุบันแล้วนะ แต่ช่างรังวัดออกมาแล้ว ก็ยังปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ได้เท่าจำนวนที่อยู่ในโฉนดของคุณ อันนี้คุณต้องตั้งข้อสังเกตแล้วนะ แล้วลองถามเจ้าหน้าที่ช่างรังวัดดูซิว่า แผนที่การรังวัดครั้งล่าสุดที่ผ่านมาของแนวเขตที่ดินคุณเนี่ยมันคืออันไหน และมันเป็นยังไง มันถูกต้องตรงกับตามที่คุณรู้ในที่ดินคุณหรือเปล่า เพราะถ้าคุณรังวัดเป็นประจำและรังวัดเป็นปัจจุบันที่ดินของคุณมันจะไม่คลาดเคลื่อนจำนวนที่ดินมีอยู่ในโฉนดเท่าไหร่ วัดออกมาก็ต้องได้จำนวนเท่านั้นแน่นอน